แฮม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 สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผม K1440 นะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Eyes the horror game กันอีกครั้งนะครับผมวู้ฮู้ซึ่งหลังจากที่เราห่างหายไปกับเกมนี้ค่อนข้างนานเลยนะครับ ในครั้งนี้ผมก็เลยจะมาเล่นอะไรที่มันแปลกๆสักนิดหนึ่งนะครับ มีรอบไหนที่มันไม่แปลกบ้างนะ ซึ่งผมจะเล่นระดับยากกับเจ้าหมาในด่านโรงพยาบาลนะครับ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้เล่นด่านนี้เท่าไหร่นะ ผมก็เลยจะมาเล่นสักหน่อยเลยละกัน ซึ่งผมก็จะเล่นแบบธรรมดาก่อนละกัน แต่ผมจะเล่นแบบไม่ใช้เนื้อ และไม่ใช้อายนะครับ มาดูซิว่าจะเป็นยังไงเริ่มกันเลย ทำเวลาครับทำเวลา โอ้ เปิดมาปุ๊บขวดน้ำยาอยู่ข้างๆเลย ไม่เก็บเนื้อนะครับ ถ้ามันกินเองก็เรื่องของมันครับ เราไม่สน โอ้ยไม่เอาถุย โยนทิ้งเลยเนี่ย ทำไมมันยังไม่มาเดี๋ยวมันต้องมาแล้วสิ ผมลืมไปว่าในลิ้นชักจะมีเนื้อ โอ้ยมาพอดี แต่ไม่รู้นะครับมาจากตรงไหนเนี่ย ผมกำลังจะดื่มน้ำยาพอดี โอเคครับเราก็วิ่งไปเลยนะ ผมจะไปฝั่งโน้นเลยนะ แน่นอนครับมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ เพราะทำไมผมถึงไปฝั่งนี้ก่อน เพราะว่าฝั่งนี้มันแบบโล่งมาก มันค่อนข้างโล่งนะครับ โอ้ โล่งจริงๆไม่มีอะไรเลย ไม่ต้องกลัวครับ เพราะจังหวะนี้มันไม่มาสนใจเราอยู่แล้วเราล่องหนอีก27วิเลย ผมดื่มใส่เลยละกันนะ โอเค ปลอดภัยอย่างสบายใจมากเลยนะครับตอนนี้ 9 ถุงแล้ว จะมาก็มาไปเลย เพราะเราดื่มยาวๆเลยนะครับ 40 วิปลอดภัยหายห่วง โว้ อ๋ออยู่นี่เองก็ไวอยู่นะครับ ไวกว่าเราเดินนะครับ ระดับนี้ไวกว่าเราเดิน ทำไมรอบนี้มันโชคดีจัง ว่าไหมครับทุกคนมันโชคดีแปลกๆเลยนะ เพราะคือแบบน้ำยามันผสมกันแบบเป๊ะมากๆเลย มันเป็นอะไรที่ง่ายเกินไปนะครับเนี่ย คือมันแบบง่ายมากเลย แต่ก็ช่างมันเถอะครับยิ่งง่ายนี่แหละยิ่งดี ผมชอบซะด้วยโอ้หวัดดีหมา ตอนนี้เราก็วิ่งขึ้นชั้นบนเลยนะครับวิ่งไปเลยอย่าไปสนใจอะไรที่มันเกิดขึ้นด้านนอกนะครับ เราอย่าไปสนมันเพราะไม่งั้นมันจะมากัดเรา อย่างน้อยเกมนี้มันก็ต่างจากโซไอดีมอนตรงที่ว่าเราต้องกดน้ำยานะครับเราถึงดื่มได้แต่ในนั้นเดินชนก็ เรียบร้อยแล้วนะครับน้ำยาดื่มไปแล้ว ดูตรงเตียงด้วยนะครับเผื่อมันขาดมันหาย โดยเฉพาะตรงส่วนหัวเตียงเลยนะครับ โอ้ ไปได้ยังเนี่ยเจ้าหมา โอเคนะครับตอนนี้มันก็ยังไม่ไปหรอก เจ้าหมาน้อย มันตัวไม่น้อยเลยนะรู้สึกมันเหมือนไดโนเสาร์ด้วย สายพันธุ์อะไรก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าดุมากดุมากๆเลย โว้โหโหนี่ไง21 22มันมีแค่นี้จริงสิ25ไม่น่านะ26 27อย่าบอกนะว่าอยู่ตรงข้างล่าง3ถุงเนี่ย เช็คให้ทั่วนะครับห้องเมื่อกี้หมดแล้ว อย่าบอกนะถุงสุดท้ายจะเป็นตัวปัญหาของเราเหมือนกับ หลายๆครั้งที่ผมเล่น ขอให้มันอย่าเป็นอย่างนั้นเถอะครับมันยิ่งกว่านรกซะอีกนะ ยิ่งกว่านรกนะอย่าเป็นอย่างนั้นนะ วิ่งไปเลย อย่าให้เวลามัน ต้องสูญเปล่า กึบ กึบสิ ไม่ยอมดื่มนะเองเนี่ย ไปครับในระหว่างนี้เราคือผู้นำ เราคือผู้ยิ่งใหญ่หวัดดีครับตกใจเหมือนกันนะเดินชนมาเนี่ย แต่อย่างที่บอกนะครับเราชิวๆเพราะเราเป็นคนชิวๆนั่นเอง เราต้องชิวๆเข้าไว้นะ แต่อย่าชิวจนเกินไปนะ เดี๋ยวตาย โอ้ยเกือบไปโดนแล้วไหมล่ะครับ ลืมไหมเอ่ยไม่ลืมนะ อ๋อตรงนี้มีอีกสองชัดเลยครับ จะเปิดลิ้นชักทำไมเมื่อลิ้นชักมันจะมีแต่ เนื้อ น่าอร่อยมากเป็นไปได้แทนที่จะขโมยแบบ เอ้า อีกแล้วนะครับ ผมรอมันไปก่อนผมจะดื่มน้ำยาผสมสองแบบนี้ อย่างที่บอกเลยครับเราห้ามใช้ไอห้ามใช้เนื้อแต่ผมต้องใช้น้ำยานี้ซะแล้ว แน่นะมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้อยู่ดิ มันเป็นอะไรที่ยากนะครับ ตรงไหน โอ้โห โอ้ไม่เห็นอะไรเลยนะครับ เดี๋ยว ไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหมครับ นั่นสิน้ำยาไม่ได้ช่วยเลย โอ้ยอยู่โอ้โหมันมาพอดีไม่เป็นไรครับเราวิ่งสวนไปทางโน้นเลย ผมคิดว่าผมขาดตรงนี้แน่นอนสังหรณ์ใจแปลกๆนะครับตรงบริเวณนี้ แต่ก็แปลกดีนะที่ผมมองไม่เห็นอะไรเลยเมื่อกี้นี้ เขียว ใช่ครับ เมื่อกี้เดินมาไม่เห็นสงสัยเพราะว่าไม่ได้สังเกตดีๆ โอเคครับตอนนี้เราก็ผ่านได้แล้วนะครับซึ่งเราก็ได้ เผชิญหน้ากับมันหลายรอบแล้วล่ะดังนั้นรีบผ่านเลยดีกว่า เพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะครับคือแบบโอ้โหถุงสุดท้ายเหมือนเดิมทุกทีสวัสดีครับวิ่งไวนะเนี่ยมันไวกว่าเราเดินอีกนะ แต่มันก็ยังช้ากว่าเราวิ่งอยู่ดีนะครับโอเคครับไปผ่านเลยฟืบผ่านสิ โอเคนะครับใช้เวลาไปทั้งหมด8นาทีกับอีก4วินาทีนะครับผมวู้ฮู้วู้ฮู้เย่ โอเคนะครับ ก็ยากอยู่นะ ยากพอถุงสุดท้ายนี่แหละครับน้ำยาเห็นถุงเมื่อกี้ทำไมมันใช้ไม่ได้ว่าไหมครับ ผมมองไม่เห็นนะผมจะเห็นแต่ตัวอัดคลิปของผมเนี่ย โอเคครับเป้าหมายของผมก็ได้บรรลุเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเราก็ทำสำเร็จแล้วนะแต่ว่า ในด่านโรงเรียนนะสิครับมันจะเป็นด่านที่ยากมากเลยถ้าผมจะเล่นระดับฝันร้ายเนี่ยไม่ว่ากับผีตัวไหนมันยากมาก แต่อย่างน้อยก็จำแผนที่ได้บ้างแล้วล่ะครับ เดี๋ยวสักวันผมก็จะมาเล่นแน่นอนในระดับฝันร้ายกับด่านโรงเรียนนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผม ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรไปนั้นก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม และที่สำคัญนะครับ ถ้ากดติดตามแล้ว ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม อยากให้ผมเล่นเกมไหน ด่านไหนกับโหมดไหนหรือผีตัวไหน ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผม เย่